เกษตรอินทรีย์คือการทำการเกษตรด้วยหลักธรรมชาติบนพื้นที่การเกษตรที่ไม่มีสารพิษตกค้าง และหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ของดินและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้สู่สมดุลธรรมชาติโดยไม่ใช้สารเคมี
ก็เกษตรอินทรีย์นะคะก็คือการปรับธรรมชาติเนี่ยให้อยู่ร่วมกันได้ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือวิธีการของเกษตรอินทรีย์ที่พี่กับพี่วัดทำเนี่ยก็คือเราจะให้ธรรมชาติพึ่งธรรมชาติด้วยกันเอง อย่างเช่นการใช้ปุ๋ย จะมีขี้วัว จะมีขี้เลื่อย มีแกลบ มีฟางข้าว ก็คือวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นของเราเนี่ยค่ะ เอามาหมักรวมกันจนเกิดเป็นปุ๋ย แล้วก็ใช้สำหรับ พืช
ถ้าเรากินผักอินทรีย์เนี่ยหรือว่าผักที่เราปลูกเองและใช้ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยมันจะไปให้ชีวิตกับดินให้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งอันเนี้ยพี่คิดว่า มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยแล้วก็ในส่วนของ การปลูกแบบเนี้ยถ้ามันมีคนปลูกเยอะๆเนาะ คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยหมายถึงว่ามันมีความมั่นคงทางอาหารของบ้านเรา แล้วคนที่ได้กินเนี่ยก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมของบ้านเราเนี่ยมันก็จะดี
ต้นทุน พี่เริ่มทำนาสองงานนาสองงานก็คือครึ่งไร่นะคะ พี่ลงทุนไป150 บาทสำหรับการซื้อปุ๋ย
แล้วคนที่ได้กินเนี่ยก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมของบ้านเราเนี่ยมันก็จะดี เหมือนพี่วัดปลูกทำนาข้าวแล้วบ้านพี่ทำนาข้าวเนี่ยนะคะ พอพี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยแล้วก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าปุ๋ยหมักเองเนี่ยค่ะ มันก็ปลามันก็กลับมาในนา
เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยค่ะ ปริมาณปุ๋ยที่เราหว่านลงไปเนี่ยมันจะสะสมอยู่ในดินอยู่แล้ว พี่คิดว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะใช้ ปุ๋ยลดลง อาจจะเหลือแค่100 บาท แล้วก็ปีถัดๆไป ถัดๆๆจนเหลือ0 บาทก็อาจจะเป็นไปได้
พี่คิดว่าถ้าเราเริ่มแค่ที่ตัวเรา มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราได้เยอะเลย
ความน่าสนใจของการทำเกษตรอินทรีย์ทำให้เกิดหนึ่งโครงการที่มีชื่อว่าห้องเรียนนาข้าวและเด็กๆโรงเรียนชุมชนวัดควนมีดก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการครั้งนี้
สวัสดีค่ะ นี่คือกลุ่มสมาชิกห้องเรียนนาข้าวนะคะ วันนี้เราจะมาถามถึงความรู้สึกของน้องๆ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อห้องเรียนนาข้าวค่ะ สนุก มีความรู้ มีความสุข สามัคคี ได้ประโยชน์สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนนาข้าวนะคะ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ที่ หมู่ 4 ตำบลคลองเปียกอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาหรือหมู่บ้านไทรขึง